มีข่าวบอกว่า จะมีการแก้ไขกฎหมายเพื่อ ห้ามมิให้ทหารทำการรัฐประหารก่อการกบฏ ผมฟังแล้วมีเหตุมีผลนะครับ เพราะว่าทหารต้องอยู่ส่วนทหาร ฝ่ายบริหารฝ่ายพลเรือนก็ทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน นี่คือหลัก การประชาธิปไตยสากล แต่ประเทศไทยของเรา เป็นประเทศที่มีข้อยกเว้น ในข้อยกเว้นก็มีข้อยกเว้นครับ การรัฐประหารก่อการกบฏในประเทศสยามและประเทศไทย นับต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน มีมาแล้ว ยี่สิบสาม ครั้งครับ ผมนี่ไม่เชื่อ โดยส่วนตัวผมไม่เชื่อเลยว่า จะมีกฎหมายใดๆออกมาเพื่อห้ามการรัฐประหารจากกองทหาร ด้วยความสัตย์จริงนะครับ ไม่ใช่มา มาพูดเพื่อจะกระตุกหนวดเสือที่เขากำลังหลับอยู่ไม่ใช่ครับ แต่ประเพณีการปกครองบ้านเมืองของเรา เมื่อทหารอยากจะทำการรัฐประหารก่อการกบฏเขาจะไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น ไม่สนใจจะมีกฎหมายรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดกว่ากฎหมายที่จะแก้ไม่ให้มีการรัฐประหารเสียอีกเขายังฉีกทิ้งเฉยเหมือนเหมือนเศษกระดาษเหมือนทิชชู่ครับ ฉีกแล้วก็ร่างร่างแล้วก็ฉีกอยู่อย่างนี้ แก้กฎหมายไม่ให้รัฐประหาร แก้ที่กมลสันดาน ไม่ดีกว่าหรือ ที่ผ่านมายึดอำนาจตะพึดตะพือ มีตีนช้าง เหยียบทับมือ มิเกรงใจ บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าอย่าไปเปรียบเทียบกับประเทศเกาหลีใต้นะครับ นั่นเกาหลีใต้เลือกประธานาธิบดีโดยตรง ประธานาธิบดีแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ประธานาธิบดีประกาศกฎอัยการศึก สภาไม่เอาด้วยประชาชนไม่เอาด้วยเดี๋ยวนี้ จะไปถึงบีบให้ประธานาธิบดีลาออกจากตำแหน่ง อย่าเปรียบเทียบประเทศไทยกับประเทศเกาหลีใต้ครับ ประเทศไทย This is Thailand จะแก้กฎหมายเพื่อให้ทหารไม่ทำการปฏิวัติ ยากครับ แก้ที่กมลสันดานไหม เพราะโรงเรียน ตั้งชื่อไว้เพราะพิง เป็นอนุสรณ์ให้รำลึกถึงพระพุทธเจ้าหลวง โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า แต่เมื่อมีอำนาจแล้วเขาไม่ได้แปลความว่าอย่างนั้นครับ ทหารที่มีอำนาจทำการรัฐรัฐประหารเขาแปลว่าจปรแปลว่าจะรัฐประหารครับ ขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับที่พูด ตรงไปตรงมาอย่าโกรธกัน